ล่าสุดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเควินเคเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับทีนี้ทำไมนิวคาสเซิลต้องการผู้รักษาประตูใช่ไหมถูกต้อง สถานการณ์ตอนนี้ของเคเลเฮอร์เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลตั้งราคาขายไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ เคเลเฮอร์วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีกับลิเวอร์พูลและดูเหมือนว่านะครับเขาต้องการย้ายทีมที่ต้องการให้เล่นตัวจริง ลิเวอร์พูลนะครับได้เซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาเดเวอรี่มานะครับผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียเนี่ยแต่ดูเหมือนว่านะครับเขาอาจจะอยู่กับ ทีมบาเลนเซียต่อไปทรงนะก็คือลิเวอร์พูลจะปล่อยทีนี้ความสนใจจากนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลนะครับทำไมสนใจเควินเคเลเฮอร์ นิวคาสเซิลกำลังมองหาตัวแทนไงและเขาก็กำลังจะปล่อยมาตินดูบัฟกา